สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด หนุ่มสุดระห่ำใช้เครื่องดูดฝุ่นทลายรังต่อยักษ์ ผลลัพธ์ที่ได้เกินคาดแต่ห้ามเลียนแบบเด็ดขาด ตัวต่อถือเป็นแมลงสร้างรังที่มีพิษร้ายกาจอันดับต้นๆ ที่หลายคนต่างเกรงกลัวและไม่อยากจะไปสุงสิงกับมัน ตัวต่อเป็นแมลงที่มีเหล็กในพิษ เมื่อต่อยแล้วเหล็กในจะไม่หลุดเหมือนผึ้ง ซึ่งนั่นทำให้มันสามารถต่อยคุณซ้ำได้อีก แม้ว่าหลายๆคนจะหลีกเลี่ยงที่จะเข้าใกล้บริเวณที่มีรังต่อ แต่เหล่าตัวต่อเหล่านี้กลับชอบมาสร้างรังใกล้ที่พักอาศัยของมนุษย์ค่ะ แถมยังทำตัวเกเรไล่ต่อยเจ้าของบ้านอีกต่างหาก ดังนั้นหลายคนจึงต้องสรรหาวิธีกำจัดมันออกไป เพื่อความปลอดภัย เช่นเดียวกับเรื่องราวต่อไปนี้เมื่อหนุ่มชาวต่างชาติคนหนึ่งสรรหาวิธีจัดการกับรังต่อที่มาทำรังในบ้านของเขาด้วยเครื่องดูดฝุ่น แน่นอนว่าเราไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาด เพราะที่หนุ่มคนนี้ได้กล้าเผชิญหน้ากับฝูงเหล็กในได้ขนาดนี้ ก็เพราะว่าเขามีชุดป้องกันไว้เป็นอย่างดี หนุ่มยูทูบเบอร์รายดังกล่าวได้เผยแพร่คลิปสาธิตวิธีการใช้เครื่องดูดฝุ่น ดูดรังต่อพร้อมกับเหล่าสมาชิกที่บินว่อน เพื่อจะลองดูว่าวิธีการนี้จะ work หรือไม่ ซึ่งผลที่ออกมาก็คือ เขาสามารถดูดรังต่อทั้งหมดเข้ามาในเครื่องดูดฝุ่นได้ แต่สมาชิกในรังได้แตกตื่นบินว่อน หากเขาไม่มีชุดป้องกันแล้วก็คงไม่ต้องบอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก siamnews.com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ